ไอ้ควาย
โอ้ยอีกมันสกิลดูดิ ดูหน้ามันดีจริงนะ
ไปดูกันนี้
ไอ้อีมันลงมาแล้ว
หนุ่มรอ
เอ้ยกูกด E ใส่มัน ก็เห็นแล้วก็ขึ้นตาเองว่ะ อยู่ดิเออ โอ้
ไอ้เหี้ยแข็งแกร่งจังวะไอ้เหี้ยแสดงว่าหยุดเวลาอันนี้แม่งไม่แข็งแกร่งพอ
เรือสองพันเลยเหรอนี่มัน The World
第一の爆弾。
ฉัน
สวิตช์ออนกูด้วย
ฉันอะได้แต่ตอนนั้นแล้วโตกันแล้วก็จะเป็นระเบิด ไอ้ควายไม่ตาย โอ้
เอ้ยมาดูกันนี้ว่ามันจะสามารถหยุดเวลา Skibidi ได้ไหม ลบรีบ
มึงกดอะไรเปิด stand วะกูไม่มี stand เปิดเหรอ เฮ้ยปืน เฮ้ยคิล่ากู
โอ้ สามารถหยุดเวลา Skibidi ได้
ต่อยมันดิ้งต่อยมัน เอ้ยตายอยู่
มันจมดินไปแล้วมันจมดินไปแล้ว
นี่สกิลที่เราบอกความเย็ดเย็ดนี่แหละ
เฮ้ย
อย่าโล โอ้ ได้ชูบักดัม โอ้ เอ้ยแรงจังอ่ะ โอ้ยมันจำได้เจ็ดมันยาวอ่อนอ่ะโอ้โดนแดก ว้าวเสียงก็ดังเลยตัด โอ้โดนแดกเลย เอ็งโดนแดกแน่ เฮ้ยสกนาเลือดเยอะมันแดกที่เลือดเท่าไหร่วะเฮ้ยวิ่งหนีแล้วเหี้ยกลัวเหรอ
โอ้ยกูเผลอลบไอ้นี่ละวินกูขอโทษ
ไม่เป็นไร ยังไม่ตาย
กูเผลอลบ
ดูพวกนี่แคมรามาดิ โอ้ยบินอยู่
เฮ้ย กดผิดกดผิดไอ้เหี้ยกูเผลอกดออกไอ้เหี้ยโทษโทษโทษ
จะเกิดอะไรเนี่ยอะไรไม่เล่นหรอ จากเรื่องสองหมื่นเหรียญหนึ่งพันนี้ อีมันปล่อย laser beam ใส่กู
ใช่
กูว่าก็เจอไอ้สัตว์ เออ อีเปิดเมื่อกี้แล้วต่อยกูทีเดียวตายเนี่ยมึงอะไรวะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอีก เราไปสู้พวก
ว้า เออ เอามันออกมาดิไอ้เหี้ยบอสมันแข็งแกร่งเกินไอ้เหี้ย
เราไปหาสู้พวกตัวดาธรรมดาไหม
術式判定赤。
ไอ้มีมินเนี่ยนมันด้วย อืมโดนกูยิงหน่อยไหมโอ้
อะไร
อืมเอาดีไอ้สัตว์เอ้ยกูต่อยพวกมินเนี่ยนมันอยู่โอ้โอ้โอ้
大丈夫。僕最強だから。
อืม เปิดตาเลย เออกลางอาณาเขต
術式反転。赤。
เหี้ย
挙式紫。
ว้าวตัวหายไปเลย
挙式紫。
เจอมูลาสกุยคนไหนไหม โอ้โอ้โยอีกถึงใครอีกรอบเลย
領域。
โอ้อิงโดนกูแล้ว ตัวลอยอ่ะ โอ้ต้นไม้ เราความรู้ไว้ซะไอ้เหี้ยความรู้กู
加減の内側、
เอ้ามันต่อยอะไรอยู่วะ
กูหามันเอากูเลย
力、伝達
อยู่ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอรักษา
という行為。挙式紫。作業
อือ
เออ
すべてをアド。
แข็งแกร่งแกร่งอ่ะ
อ้าว หมดอะไรวะ อ้า ไอ้ควาย
บอกกูเส้น
กุจิทนได้ป่ะไอ้โทโดทนได้ป่ะ
อะไรวะ เออ เกือบกูเกือบแข็งแกร่งแล้วนะ
โอ้ไอ้เหี้ยรังสีตัด เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ อย่าเข้ามา เฮ้ยอย่าเข้ามานะ โอ้เร็วมากเร็วมาก
เบโดยนะมันดา
โอ้อาเร็วมาก
กูเนี่ยเบโดยเฮเวนดา
โอ้ อ้า ไอ้ยมองไม่ทัน
スタープラチナザ・ワールド。
หยุดพลาโช
มันไม่มันไม่เหมือนในเรื่องที่แบบว่ามันแบบว่าไวเกินนะแม่งเดินวนหยุดเวลาได้อะ
เอ้ยกูลอยกูลอยไอ้เหี้ยไป
มึงเลิกหยุดเวลากันดิ กูทำหยุดเวลาให้มึงอย่างนี้เลย
แกโดนฉันต่อยแล้ว
กูตายเว้ย Made in heaven โอ้
เฮ้ย ว้า โอ้ เออจักรวาลแตกจักรวาลแตก เอ้าไม่ต่อยกันทีเดียวตาย ตื่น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  ไอ้ ไอ้ รถกูรถกู
มึงอะซีมูน
ไอ้ตื่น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  ว้าย ไอ้เหี้ยรถไฟรถไฟตัดรถไฟ
กี่โมงวะ
โอ้ยชุดก่อนไร้เทียมทาน
นี่กูเปิดเนี่ยเปิดเนี่ยวะ
เอ้ยกูวิ่งเข้าไม่ได้กูชุดก่อนไร้เทียมทาน
เฮ้ยยิน
เฮ้ย
แกได้หยุดฉันไม่ได้แล้วโจทาโร่
โจทโร่มีบาเลตแล้วก็
เม ดิงเฮเวนไอ้ควาย
อะไร เฮ้ย ไอ้ไอ้ชุดก่อนไร้เทียมทาน อืม
ไอ้ควายเหลือเหลือเหลือ
อ๋ออ๋อกูโดนอะไรเนี่ย ไอ้กูโดนดึงโอ้ ไอ้กูโดนดึง
แกน่ะไม่รอดแล้วล่ะโจทาโร่คู่โจ เมโรย เฮเวนดา
โอ้ตอนมึงใช้ดิแบบมันหักทุกอย่างไปเลย โอ้ยเร็วเร็ว ตำรวจยิงมาตำรวจ
กูว่าจะ reset จักรวาลไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ เอ้ย Universe Reset เอ้ยกูเห็นโลกหมุนด้วยโอ้ยเร็วเร็ว เอ้ยดวงจันทร์หมุนเข้ามาดิ เอ้ยเอ้ย ไอ้บรรยากาศเปลี่ยนไปมันสีเขียวแล้วไอ้ไก่แม่งเร็ว
โอ้ย โอ้ย
จักรวาลแตก ไอ้เหี้ยบรรยากาศเปลี่ยนแปลงเลย เหี้ย อยา เอ้า
เฮ้ยกูเหลือสามร้อยนะ
นี่กูเล่น Stalker ไว้เนี่ย เฮ้ย ไม่กระเดิดมันต่อยกู